ค่ะวันนี้นนทิยามาตามแนวทางของแม่เพิ่นนะคะ แม่เพิ่นฝันงวดที่ผ่านมา92หางเดียวซ้ำใจแห้งบ่ได้ซื้อนะคะ เพิ่นว่าเลขจ่ายเคิงก็เลยบ่ซื้อนะคะ มาเต็มเต็ม92บนนะคะสำหรับงวดนี้ฝันอีกแล้วนะคะ2ตัวหางเดียวจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ หนูมาหาแม่อยู่แม่ไพแม่เพิ่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หนูมาหาแม่อยู่มาหาเดี๋ยวหนูบ่พอหนูพอแต่ยาย
อา
กับแม่จวก เรื่องของเรื่องน่ะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปแม่จวกว่าบ่ต้องรอแม่เพิ่นไปกสิน
ไปเอายา อืม อืมไปเอายาไปเอายากาฬสินธุ์
บ่มาง่าย คือได้ไปเอาไกลแท้แม่
อันไปเอายาปวดมือนี่แหละเขาไปให้เติมยาเดือนละเที่ย
อื ม อืมเด้อ
บัดที่นี้มื้อนั้นเลยให้ลูกชายพาไป
จ้า
ลูกชายไปเฮ็ดงานโรงอวน บัดที่นี้
อืม
เพลาเลยตกใส่ขา
อืม
บัดนี้ขาก็เลยแตก
ตาย้านเด้
ที่แรกก็พาไปหาหมอบ้านโนนสูงแล้วก็พาไปหาหมอเกียงศักดิ์
แล้วมามื้อใดก็บ่พ้อเลยบ่เจอกัน
มื้อนั้นเลยไป หาหมอกสินลูกชายเลยพาไป บัดที่นี้ผู้แม่เลยว่าคันมาฮอดกสิณแล้วอั่นหาหมอนำโลดก็เลยว่าแม่ไปเติมยาเอาคราวเดียวก็ได้ดอก
จ้า
บัดนี้ลูกชายมันไปตรวจ กระดูกเลยแตก
อืม
เขาเลยให้นอนโรงบาลเขาเลยผ่าควน
อื มเอ้ยเว้าตาย้าน
ควนเนี่ยตายออก
จ้าจ้า
เลยได้นอนโรงบาลอยู่กาฬสินธุ์ บัดนี้ได้นอนอยู่คืนหนึ่งเขาควรแล้ว5 ทุ่มโทรมาหาแม่เขาเจอห้องผ่าเอาเข้าห้องผ่า
อื ม
บัดนี้เดี๋ยวก่อนนะครับผมโทรหาแม่ผมก่อนแม่ผันปิดกระดิ่งโทรศัพท์ไว้ฮอดบ่ได้รับ
แม่
<laughs> หูเมียขึ้นตี 2มาเมืองโทรเขาสองสายบ่ได้รับ
อืม
ก็เลยว่าบ่เป็นหยังดอกครับแม่ผมบ่รับบ่ได้รับโทรศัพท์พะนะ
อืม
บัดนี้เขาก็ว่าสูบหายใจเขาลึกๆเขาเอาหยังให้ดม <laughs> สลบบัดนี้ หูเมียขึ้นมาเขาควรแล้วๆว่าทั้งไปแต่เลียตน
<laughs> อื ม โอ้เหตุและผล ก็เลยบ่ค่อยบ่เจอกัน
ก็เลยมาก็เลยบ่ได้เจอกันกับนนทิยาจักเที่ยนั่นล่ะคิดฮอดอยู่เด้
บ่เจอกัน คือได้ยินว่าคักแท้งวดว่าหันฝันจั่งใดคือได้ยินว่าหางเดียวแท้
เฮ้ย ลูกหางเดียวแล้วเนาะ
FC คอมเมนต์มานนทิยาไม่ไปตามแม่เพลินเลยแม่เพลินถูกตรงๆหางเดียว92ว่าซั่น
ได้ตัวเดียว92ตัวเดียวแขนแขน
ว่าไปตามมันแต่แม่กินขนหัวลูกฝันจั่งใดแม่งวดที่ผ่านมานี่
ขนคิงลูก ฝันเห็นหลวงปู่บุญมีเพิ่นตายแล้วล่ะ
จ้า จ้า
บัดนี้เพิ่นเลยมายามก็เลยถามว่าปู่มาแต่ไสแล้วปู่มาแต่อุดรพะนะ
จ้า
บัดที่นี้เว้ากันกับเราคราวเดียวเสียงคนเฮขึ้นเอาว่ากันเฮอีหยังเดี๋ยวนี้ว้ายเลขหลวงปู่บุญมีเข้าแล้วเข้าแล้วพะนะ
อืม
เข้าตัวใดล่ะเลขเพิ่น92แล้วนะตัวเดียวพะนะ
ป๊า
ผู้เมียตื่นขึ้นมาแม่งเรียกหลวงปู่บุญมีมาบอกซะเนาะ
ด ฝันก่อนเลขออกจากมือแม่
โอ๊ยฝันก่อนเลขออกประมาณมื้อสองมื้อนี่แหละ
อืมคือแม่นคักอะ
บ่โดนเดะจนว่าเว้าให้ผู้ใดฟังจนเขาเจ้าลืมแหม มันออกมันฝันได้โดนคักปานนั้นล่ะ
โอ้เลขออกได้มือสองมือฝันเลยโอ้ฝันต่องวด
แม่นฝันเลย แม่น
มันเลยลืม
มันแม่บ่ลืมดอกแต่ว่าเขาเจ้ามาขายเขาเจ้าว่าเครื่องค่าก็เลยบ่ซื้อก็เลยไปซื้อแต่ลอตเตอรี่ไว้ไปซื้อเงินพ่อโจ้ก็ซื้อให้
เอาเว้าอยู่เดี๋ยวนี้บ่ได้จักบาทบ่
บ่ได้จักบาท
แหมแต่ละตนแต่พี่น้อง
แต่โตนคือหยังเลขออกมาแล้วสิเฮก็เฮบ่ได้ <laughs> ของบ่ได้ซื้อ
ซื้อลอตเตอรี่ไว้นี่คือลอตเตอรี่มันต้องตรง6โต
แม่น
เพิ่นจั่งสิจ่ายเพราะมันเป็นเลขบนเนาะบ่แม่นเลขล่าง
แม่นมันเป็น
60มื้อนั้น60 06ก็มีบ่เอาเอา 92
พ่อใหญ่โจ้ซื้อ 92ให้ 2ใบโอ
เบิ่งเด้อพี่น้องแม่เพิ่นฝันได้ 92หางเดียว
๊ย เต็มๆคักๆซะเลขออกมาบ่
บ่ได้จักบาทเลย
คิดว่าสิออก 92
ออกมาแล้วเหงาตอกซอกเลย
โอ้สัมพ่อ
ล้า
FC มาไปตามแม่เพลินหน่อยแม่เพลิน
เข้าแล้วล่ะเลขอีแม่เพิ่นเข้าแล้วล่ะเริ่มเข้าแล้วล่ะ
ฝัน คันเริ่มเข้าแต่เก่านี่ต่อเด้เนาะแม่เนาะ
แม่น
แล้วงวดนี้ฝันไป
ฝันแล้วเดะ
เอาว่าเป็นตามันแต่พี่น้อง
แต่ว่าเลขออกแล้วหั้นบ่คันฝันหัวก็เริ่มฝันได้เมื่อคืนนี่ล่ะ
อ๋อเพิ่งฝันเมื่อคืน
แม่นหัวก็ฝันได้เมื่อคืนนี่ล่ะ
ฝันว่าจั่งใดเป็นตาลงทุนนำบ่
ลงโลดก็ย่างๆมื้อแหน่แต่ว่าคัน โอ๊ยคิดว่าสิเข้าอยู่เดะงวดนี้ก็ได้
หางเดียวคือเก่าบ่
แม่นตัวเดียว
โอ้ยเป็นตามันแต่พี่น้อง
บ่หลายตัวอีกต่างหาก
พอโชว์มีแต่หัว
มีแต่หัว <laughs> เสียดายอยู่เดะนนทิยาบ่มาคิดฮอดนนทิยาโอ๊ย
คือบ่โทรหาลูกเบอร์โทรก็ให้ไว้อยู่
นนทิยาก็บ่มา เบอร์โทรก็ให้ไว้อยู่เดะเมมไว้อย่างดีแต่ว่าป๊าดเลขออกแล้ว
ตัวใดซื้อบ่ได้น่ะสิโทรถาม
คิดฮอดนนทิยาแรงฮ้ายซั้นดอกว่าเว้าอยู่เดะคิดฮอดคักอยู่เดะ
ซื้อได้บ่น่ะสิว่า ปู่มาบอกคือเก่าบ่แม่
บ่ปู่บ่ทันได้มาบอก
ปู่บุญมีบ่ทันมา
แต่ว่า แม่นแต่ว่าหั้นฝันแล้ว
ฝันว่าจั่งใดเป็นโตเลยบ่
บ่เป็นโตก็ส่ำเป็นโตล่ะไป
บ่ค่ะ
ฝันว่าเรือนนั่น ยายเฒ่าอยู่แก่นี่ล่ะ
อือ
ไปเรือนเขาเจ้า จักไปเฮ็ดอิหยังดอกเรือนเขาเจ้า แต่ว่าคนก็หลายหลายอยู่หั้น
จ้า จ้า
ก็สิซื้อบ้านเลขที่เขาเจ้าซั้นล่ะ
เป็นบุญเป็นงานบ่
เป็นคือเป็นงานเป็นหยังนี่ล่ะไปเรือนเขาเจ้าน่ะ
จ้า เป็นหยังคือเว้าค่อยลงค่อยลงคือคนเว้าพื้นคนแต่บัดนี้
ย้านคนได้ยินนำ
<laughs> แม่เพิ่นกับนนทิยานี่สิเล่นมุกตลกเด้อพี่น้องได้ยินนำบ่ได้ยินนำปล่อยคลิปลงนี่มันออกทั่วโลกอยู่แล้วค่ะไม่มีความลับ
<laughs> แม่ อา
<laughs> หยอกเล่นหยอกเล่น
แม่นก็เลยว่า โอ๊ยคิดฮอดนนทิยาหลายจั่งหั้นโอ๊ยคิดฮอดคิดฮอด
ยามเลขออกวัน
เลขบ้านตัวใดแม่ อยากรู้แล้วเด้อบัดนี้
อยากรู้แล้วติ
จ้า
เอาเลยบ่
เอาเลยบ่มีการจง
บ่ต้องได้เขียนดอกจำไว้เอาโลด
เขียนตัว FC ว่าไม่เขียนให้จะได้แคปไว้นะ
<laughs> เออ05ตัวเดียว
ป๊าด โอ้ย ขนหัวก็ลุกขนขาก็ลุกขนแขนก็ลุก
นั่น 05ตัวเดียว
เลขบ้านเพิ่น05
แม่นตัวเดียวเลย
อืม บ้านอันนี้มันหมู่หยังแม่
หมู่7จะไปหาเติมเอาตัวเดียวนั่นล่ะ
ป่ะ บ่ได้
<laughs>
บ่หนูสิเขียน05หมู่7จังซี่ก็บ่ให้หนูเขียนบ่
บ่เอา05ตัวเดียวล่ะวงเล็บเอาขีดก็ได้วงเล็บเอาปากกาแดงอันวงไว้งามๆมันน่ะ <laughs> นั่นล่ะ
ใหญ่ๆเลยบ่
อันเด้
ป๊าดเลขบ้านเนาะ
เต็มๆเลยบ้านเลขที่เรา05
แต่เก่าแม่ฝันเห็นผู้ใดนี่บ้านหลังใดเป็นงานนี่มันสิออกเลขบ้านบ่แม่
แม่น แม่น
เคยฝันแบบนี้มันออกมันบ่
แม่น05
ป๊าดพี่น้องงวดนี้
ก็ได้เมื่อคืนนี่แหละ
เพิ่งฝันเมื่อคืนนี่
เขาก็ฝันเมื่อคืน
แม่เพิ่น งวดที่ผ่านมา92หางเดียวซ้ำใจแห้งบ่ได้ซื้อพี่น้อง สาเหตุที่บ่ได้ซื้อไปซื้อเจ้าใดเพิ่นก็จ่ายเครื่องก็เลยบ่เอา
แม่น
พอโจไปซื้อสลากกินแบ่งไว้2ใบมันบ่ตรง6โตรัฐบาลเลยบ่จ่าย
<laughs> แต่เรียกตัวนั่น
ซ้ำใจนั่งจุกอยู่นี่ล่ะพี่น้องของก็บ่อยากขาย
เดี๋ยวไหนเดี๋ยว
งวดนี้ฝันเกี่ยวบ้านเลขที่บ้านหลังนั้น บ้านเลขที่05หางเดียวนนทิยาจะเขียนหมู่ลงเพิ่นก็บ่ให้เขียนมันเป็นหมู่ 7แม่นบ่แม่
บ่เขียน แม่น
FC จำเอาเด้อค่ะ จะไม่เขียนให้จำเอามันเป็นหมู่ 7เพื่อมันออก705นี่ได้แม่
อืม ก็เฮโลดแหล้วผู้เขาเจ้ามักสามตัว
<laughs> นะคะ 05หางเดียว
<laughs> อืม
เดี๋ยวใกล้ๆมือหนูสิมาอยู่เด้อเพื่อแม่เอาไปเสี่ยง
แม่น
เพื่อแม่เสี่ยงไว้หรือไปซื้อสลากกินแบ่งเพื่อฝันว่ามีคนเอาข้าวเอาของมาให้ค่าเลขเขาจะฝันดีเนาะ
อืม แม่นบ่คันเว้าผู้ใดฟังเดะนี่
บ่ค่ะเว้าให้นนทิยาฟังคนแรก
แม่น
พร้อมกันกับ FC เลย
แม่นเพราะเขาเว้าเดะ
แต่ว่าปู่บุญมีบ่ทันเข้าฝัน
ปู่บุญมีบ่คันฝัน เลาอาจสิบ่มาอาจเลาสิบอกก็ได้
สั่งลอตเตอรี่ไปงวดนี้
บ่คันได้เข้าในเมืองอยู่
เอ้าแถวนี้ก็บ่มาขายบ่
บ่มา
มาก็ค่อยได้ซื้อครับ
บ่มาก็บ่ค่อยซื้อ
อ๋อดวงถูกต้องไปซื้อในเมือง
อืม แม่น
ตั้งถูก
อืมไอ้ตัวเดียวน่ะ05แต่ว่าเขาเจ้าสิมักนำบ่เท่านั้นล่ะ
โอ้ยแต่ว่า92 ก็ได้สองใบแล้ว
กลับไว้แน่แหละก็ว่า05ก็50นำแน่ล่ะกลับแน่ล่ะ
ให้หนูเขียนกลับบ่
กลับแน่อีกเขาเจ้าชอบ
โตกลับบ่ต้องวงเนาะ
แม่น
วงแต่โตตรงเนาะ
อืม นั่นล่ะกลับไว้แน่
วงตัวเด่นนั่นเนาะ
อืมวงตัวเด่นเราก็ถูกแล้ว
เน้น
อืม
05เด้อพี่น้องเด้อ
อืมนั่นแหละ
มีแท้ละห้ามัน
อืม
พ่อเขาเลขวิ่งหาบ่
วิ่งเลยห้า
วิ่งหาเลย
พ่อโจ้ว่าวิ่งหา
มีแท้
คันพ่อโจ้ว่าวิ่งตัวใดนี่มาตลอดเด้อพี่น้อง
เรียนบักหันหันเลยเด้
วิ่งล่างวิ่งล่างอย่างเดียวเลยห้านั่น
อืม
บ่
อืมโอ้พระอาจารย์
วิ่งห้าล่าง
<laughs>
มาแท้ละห้าล่าง
เออ โอ้ยคิดฮอดนนทยาหลายพี่น้องเอ้
อ้าวพี่น้อง
ยจังว่าโอ้ยคิดฮอดหลาย
หลงปากไปพอแห้งแล้ว
หนูลงรถมา
<laughs> อืม
05ว่าซั่นหนูว่าเอ้าพ่อโจ้มาให้หนูถ่ายคลิปแหน่หลงปากเว้าพะนะพ่อโจ้บ่ได้ฝันติบ่ได้ฝันเอา05มาแต่ไสหลงปากเว้าเพิ่นว่าเอ้า
เออ
สรุปพ่อโจ้บอกว่าให้วิ่งหาเด้อพี่น้องวิ่งหาโตเดียวหาล่างเพิ่นว่าแต่ว่าเลขแม่พันแม่เพิ่น
<laughs>
บินพันกันนะพี่น้องขอโทษค่ะแม่เพิ่นฝัน05หางเดียวนะคะเพิ่นบอกว่าให้เขียนกลับให้
อืม
FC นำนะคะบางคนก็บ่กลับนะคะกลับให้50แต่ว่าโตเน้นคือ05โตบักใหญ่เขียนให้คักๆแล้วพี่น้อง นะคะ เลขบ้านแต่บ้านเลขที่มัน05/05หมู่7นะคะ
เว้ากันอยู่แต่เบิ่งเด้อ
แต่ว่าเพิ่นว่าบ่ต้องเขียนถ้าเขียนจะกลายเป็นเลขหลายตัว FC จำเอาเด้อค่ะบ่ต้องมาคอมเมนต์ถามนะคะ
หลายตัวหลาย หลายตัวหลายมันลังกา
เอ้ยถึงหันก็ยังบอกเขาว่า 92ตัวเดียวเนาะบ่ต้องไปกลับ92ตัวเดียวเลยเข้าปั๊บโลด
นะคะ บ่ต้องกลับบ่ต้องกันแม่นบ่
แม่นหนึ่งหันโอ้ยเข้าตรงๆเด้อค่ะป๊าดซั่นดอกเว้ากับตาโจ้ยป๊าด
คักก็เปิดแท่งเนาะ
ป๊าดมันเข้าคักเข้าแน่แต่บ่กลับอีกต่างหาก
เลขออกมาบ่ควรออกหูพุ่นติ
โอ๊ยขาอ่อนลงเลยแล้วเนาะก็ว่าป๊า
นอนล่ะ นอนหลับบ่บัดนี้เลขออกแล้ว
ด คิดแล้วเนาะคิดอำลำอำลำ
<laughs> เสียดายว่า
เสียดายหลายเนาะ
พออยากรีขึ้นเนาะสถานการณ์แบบนี้เนาะ
ซื้อได้ซื้อแต่ตัวอื่นเนาะ
ป๊าดตาจนเราฝันเห็นหลวงปู่มีบอกเลข92ตัวเดียวเลย เลขหลวงปู่มีเข้าแล้วคนได้หลายเฮขึ้น ตัวใดล่ะเนี่ย92พะนะ ป๊าด
ความเป็นจริงนี่เพิ่นบ่ได้บอกเลขผู้ใดแม่นบ่ที่ว่าหังพากันเว้าในฝันแม่นบ่
ใช่ แม่นฝัน
แล้วเพิ่นอายุเท่าใดแม่
เราอายุเท่าใดบุ
ตอนตายมัน70กว่านี่
70เท่าใดบุแล้วเราเฒ่าแล้วเด้เราย่างบ่ได้เด้เรา
เพิ่นย่างบ่ได้เด้ ไป
เป็นอัมพาตพู้นเด้
อยู่อุดรเพิ่นเป็นอัมพาตเพิ่นไปอยู่อุดรเพิ่นกลับมารักษาตัวมาตายอยู่บ้าน
จ้า
ก็จังว่า โอ้ยจั่งใดจั่งฝันเห็นเลยคักเลย
บ้านเพิ่นอยู่บ้านบาก
ป๊าดแสดงว่า
เนี่ย
ดวงเริ่มมาแล้วเนาะแม่เนาะ
ดวงสิมาแล้วล่ะคิดว่าเด้
แต่เก่าหันแม่เพิ่นฝันคันเลขเข้าแล้วสิเข้าไปเรื่อยๆให้ FC โชคดีนำเด้ออย่าฟ้าวลงง่ายเด้อดวงเอ้ยให้ดวงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ
<laughs> เออให้มันขึ้นไปเรื่อยๆแหน่ให้มันได้แหน่
บ่เคยฝัน บ่เคยฝันเห็นกันจักเทื่อเด้แต่ไปเห็นมีแต่ปู่มี
บ่ฝันเห็นเลาโดนแล้วล่ะมาฝันเห็นเลาน่ะ
อยู่นำกันจักปีแล้วเนาะ
นั่ งคุยกันอยู่คราวเดียวคนเฮจนขึ้นเนาะ ป๊าดเลขหลวงปู่มีเข้าแล้วพะนะ
เดี๋ยวใกล้ๆมื้อจั่งสิมาตามแม่เพิ่นอีกนะคะแม่เพิ่นฝัน3ตัวก่อนหรือเพิ่นฝันว่ามีคนเอาข้าวเอาของมาให้เลขน่าจะเข้าแล้วนะคะ
<laughs> อืม เอาก็ได้เมื่อคืนนี่แหละ
ขอบคุณแม่เพิ่นหลายๆเด้อค่ะที่แบ่งปันนะคะวันนี้ให้ FC โชคดีกับแนวทางของแม่เพิ่นนะคะ
จ้าจ้า โชคดีค่ะ <chuckles>